สวัสดีค่ะ เมย์จาก Thailand Pool Table นะคะ Where to play Pool in Pattaya วันนี้นะคะ จะมาแนะนำสถานที่เล่นพูลอีกร้านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Harat's Pub ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนเลียบชายหาดพัทยาค่ะ Harat's Pub นะคะ เป็นผับสไตล์ไอริชที่ตกแต่งผนังด้วยรูปภาพนะคะ และธงประจำเมืองต่างๆ และทางร้านนะคะ ก็ยังมีจอมอนิเตอร์ทุกมุมนะคะ ไว้ให้ชมกีฬาด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ Harat's Pub นะคะ ก็ยังมีโต๊ะพูลคอยให้บริการอีกด้วยค่ะ เป็นโต๊ะพูล Valley รุ่น ZDX นะคะ ขนาด 7 ฟุต เป็นระบบหยอดเหรียญเพื่อเพิ่มความสนุกให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการอีกด้วยค่ะ โดยโต๊ะพูล Valley ZDX นะคะ เป็นโต๊ะพูลที่ดูดีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยสีโทนน้ำตาลดำนะคะทำให้รู้สึกถึงความนุ่มนวลและวัสดุที่ใช้ผลิตโต๊ะพูลนะคะ มีคุณภาพมาตรฐานสูง และด้วยองค์ประกอบอื่น ๆ ที่ใช้ร่วมกับตัวโต๊ะไม่ว่าจะเป็นผ้าสักหลาดที่ใช้ หรือแม้แต่ลูกที่ใช้ก็ยังเป็นลูกอลามิดที่นำเข้าจากประเทศเบลเยียมอีกด้วยค่ะ โดยค่าบริการพูลของที่นี่นะคะ อยู่ที่เกมละ 20 บาทค่ะ เมนูอาหารของที่นี่นะคะ มีให้เลือกมากมายค่ะ ทั้งพาสต้า เบอร์เกอร์ แซนด์วิช สเต็ก รวมถึงเครื่องดื่มสไตล์ไอริชที่มีให้เลือกทั้งเบียร์ จิน ไอริชวิสกี้ เตกิล่า และเมนูเด็ดที่อยากให้มาลองนะคะ ขนมปังกระเทียม ฮาลาสลัด สโตกานอฟเนื้อค่ะ โดย soft drink ของที่นี่นะคะ เริ่มต้นที่ 20 บาทค่ะ เบียร์เริ่มต้นที่ 180 บาท ค็อกเทลเริ่มต้นที่ 200 บาทค่ะ และที่ Harat's Pub นะคะ มีดนตรีสดทุกวันศุกร์และวันเสาร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะอยากมาลองอาหารรสชาติใหม่ๆ หรือผับสไตล์ไอริชโดยที่ไม่ต้องบินไปถึงประเทศไอร์แลนด์นะคะ ลองมาที่ Harat's Pub ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ